สวัสดีคนดูย้อนหลังด้วยนะคะ
หวัดดีนะครับ
สวัสดีนะครับ
พวกเราถึงสามล้านแล้วพวกนาย
เย้
วันนี้ก็เลยจะมาเล่นฉลองนะทุกคนค่ะถึงสามล้านทั้งทีนะฮะมาเล่น Dead Rails กับ FC กันเถอะ
เออเออ แล้วแบบว่าแบบถึงตอนเย็นนี้พอดีเลยใช่ไหมเจ้ากบก่อน stream เลยอ่ะ
สวัสดีทุกคนด้วยฮะสวัสดีกับอะไรมาถึงพิมพ์ต่อต่อคืออะไรสวัสดีกับสวัยสวัสดีกับฟีโน่สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
เออคืออะไรเนี่ย
สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครั
สวัสดีทุกคนด้วยนะคร บั
บ
สวัสดีนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างเป็นยังไงกันบ้างทุกคน สามล้านแล้วขอบคุณมากเลยทุกคนที่กดไลค์ไม่ใช่กดไลค์กดติดตามถึงสามล้านนะทุกคนครับขอบมากเลย
ขอบคุณนะครับทุกคนขอบคุณทุกคนนะ
ใช
เฮ้ยเฮ้ยมันดีใจมากเลยนะพอถึงสามล้านนะเจ้ากบโอ้โห
่
โคตรดีใจเลยอะเนี่ย
แล้วพวกนายคิดว่าเป็นแบทแมนได้ไงไปอยู่ข้างบนน่ะฮะ
ฉันอยากมองนายจากที่สูงอ่ะ
อ๋อชั้นสูงใช่ไหมคนชั้นสูง
อืม
ชนชั้นสูง
อา นี่มาเป็นคนชั้นปกติแล้ว
เล่นด้วยได้ไหมได้ครับผมวันนี้คือตั้งใจมาเล่นกับทุกคนโดยเฉพาะวันนี้คนดูจ้างหกร้อยคนสวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนนะคร
สวัสดีนะครั
บั
บโอ้ยเพราะว่า
อะไร ผมเป็นเกย์อะไรเนี่ย
ฮะ
เฮ้ย
สวัสดีครับสวัสดีทุกคน อยากเล่นกับพี่ได้เลยเข้ามาให้ทันนะครับสวัสดีครับสวัสดีคุณอานนท์
สวัสดีนะครับ ใช่เลยสวัสดีทุกคนด้วยนะ
อ่าเตรียมเลยเตรียมเลย
ดีใจสามล้านใช่เดี๋ยวเราจะมีเอ้ยทำไมซับรถอะเฮ้ย
อะไร
เฮ้ย
ทำไมมันลดมาเหลือสองล้านกว่า
เฮ้ยขึ้นหน่อยขึ้นหน่อยขึ้นหน่อย
อย่าอย่าอย่าแกล้งกันอย่าแกล้งกัน
เอออย่าแกล้งกันนี่ไม่ใช่ไลฟ์เขาดาวนะทุกคน
อ่าสามล้านแล้ว
ใช่ใช่อย่าแกล้งกันนี่สามล้านเป๊ะเลยยังสวย
อุ้ย
เออจะหายใจคว่ำหมดเลย
โอ้ยแล้วเมื่อกี้นะฉันเห็นคนพิมพ์จอบอด้วยอ่ะ
อ่าแล้วไหนจะพูดเพื่อ
เฮ้ย